ห่างเหินไป 4 ปี เคยกราบพ่อครั้งเดียวในชีวิต โฉมหน้าลูกแท้ๆ ไหมไทยหัวใจศิลป์ตื้นตันใจ ไดมอนด์ขอขมากลับสู่อ้อมอกพ่อ ไหมไทยใจตะวัน หรือในอดีตที่อยู่วงดนตรีเสียงอีสานคือ ไหมไทยอุไรพรวันนี้แยกตัวออกมาจากวงเสียงอีสาน ออกมาตั้งวงดนตรีของตัวเอง รับงานแสดงเองซึ่งต้องต่อสู้ฝ่าฟันกันพอสมควรและได้เข้ามาออกผลงานอัลบั้มกับค่ายแกรมมี่โกลด์ไหมไทยเคยสมรสกับมณีจันทร์คำมูลมีบุตรหนึ่งคนและลงเอยด้วยการแยกทางกันต่อมาได้จดทะเบียนสมรสกับวราภรณ์เมืองนศรีแต่หลังจากอยู่ด้วยกันเพียง 2 ปีวราภรณ์ก็จากไปปัจจุบันไหมไทยสมรสกับจันนภาอินโสภาซึ่งขณะนั้นเธอเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อายุ 16 ปี ซึ่งมีอายุห่างกับเขา 28 ปี เมื่อช่วงต้นปี พ.ศ. 2555 ด้วยเธอมีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับภรรยาคนที่สองที่จากไปล่าสุด เป็นโมเมนต์สุดซึ้งที่เรียกน้ำตาแฟนๆหมอลำทั้งวงการเมื่อน้องไดมอนด์ฤทธิไกรลูกชายแท้ๆของไหมไทยเผยคลิป ถือโอกาสดีนำน้ำอบน้ำหอมพวงมาลัยกะละมัง เข้ากราบขอขมาลาโทษล้างเท้าพ่อ ถือเป็นการเจอพ่อครั้งแรกในรอบ 3-4 ปี โดยพ่อไหมไทยให้พรทั้งน้ำตาขณะที่น้องไดมอนด์ก้มกราบร้องทั้งพ่อทั้งลูก น้องไดมอนด์เผยว่า ม่อนตื้นตันใจกลับมาหาพ่อเป็นความสุขที่หาอะไรเทียบไม่ได้เลย ได้แสดงความรักต่อพ่อที่ไม่ได้มีบ่อยๆ นานๆทีเลยทำคลิปพิเศษนำพวงมาลัยไหว้พ่อผ้าขนหนูกะละมัง น้ำอบน้ำหอมซื้อใหม่ทั้งหมดล้างเท้าให้พ่อ น้องไดมอนด์เคยกราบเท้าไหว้พ่อครั้งเดียวในชีวิต ในวันพ่อปี 2561 และครั้งนี้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ น้องไดมอนด์กราบขอขมาลาโทษพ่อกราบขอพร อะไรทำไปในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินี้ทำให้พ่อไม่สบายใจหรือเสียใจ น้องไดมอนด์ขอขมาพ่อเด้อที่ทำผิดพลาดไป กลับสู่อ้อมกอดของพ่อครับ ด้านพ่อไหมไทย พูดกับลูกว่าลูกทำโดยชอบเป็นประเพณี สิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนดีก็ทำความเจริญก็จะเกิดกับลูก ลูกคิดดีทำดีสิ่งดีๆ ความงดงามจะเกิดกับลูก จะอยู่ที่นี่ หรือตรงไหนก็ความดีจะติดตามลูกเหมือนเงา ใครก็เอาไปไม่ได้ ดีแล้วคิดได้ทำดีพ่อไม่มีคำพูดหลาย ให้คิดเอาใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กน้อยนะลูก เกิดมาแล้วเสาะแสวงหาธรรมะคือ ความจริงชีวิตคือสัจธรรม ให้รู้ตื่นมันจะสายไปจะไม่ดี พ่อยกโทษให้ที่ผ่านมาถือว่าลูกยังเล็กเด็ก แต่ก็ห่วง รักลูกปานไหนก็อดเอาจำที่พ่อสอนตั้งใจทำงาน มีความรับผิดชอบตัวเองในคำพูดหน้าที่การงาน จุดเริ่มต้นของผู้นำการเป็นผู้ใหญ่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ